ครับตอนนี้ผมเปิดแอร์มาได้อยู่ที่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับมาดู เปิดเปิดแฟลชก่อนนะครับจะได้ให้เห็นไฟ เปิดไปได้ห้าถึงสิบนาทีนะครับ อุณหภูมิลดไป ตอนนี้ยี่สิบห้าองศาครับ นี่ครับยี่สิบห้าองศาเกิดยี่สิบห้าองศา ครับตอนนี้ผมก็เปิดมาได้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีเช่นกันครับ แอร์เคลื่อนที่เนี่ยจะ ไม่เย็นปุ๊ดป๊าดเหมือนกับแอร์ตัวใหญ่นะครับแต่ก็ค่อยๆเย็นไปเรื่อยๆครับ ผมว่าเย็นนะครับไม่ ดีตรงที่มันประหยัดไฟครับ มาดูอุณหภูมิกันว่ามันเก่งเล็กเก่งใหญ่ทุกคนได้ไหมครับ ยี่สิบเจ็ดองศาครับผม แต่ถ้าเป็นแอร์ตัวใหญ่นั้น เปิดแป๊บเดียวยี่สิบห้าองศาครับแต่อันนี้ ยี่สิบเจ็ดครับตอนนี้ยังต่างกันอยู่ที่ สององศาครับ ครับผมวันนี้ผม มาทดสอบ แอร์เคลื่อนที่ขนาด แปดพัน บี ที ยู นะครับกินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ วัตต์ ปะทะกับนะครับอย่าพูดคำว่าปะทะนะครับคนละรุ่นจริงๆมันคนละรุ่นกันนะครับอันนี้คือแอร์จิ๋วครับ ขนาด สองพัน สองร้อย บี ที ยู กินไฟอยู่ที่สามร้อยหกสิบ วัตต์ครับ เท่ากับว่า แอร์จิ๋วตัวนี้ สามตัว กินไฟถึงจะขนาดเท่ากับ แอร์เคลื่อนที่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าการออกแบบรูปทรงต่างกันครับ โดยใช้กับมุ้ง มุ้งแอร์นะครับที่แถมมากับ แอร์ตัวนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมุ้งก็ สามารถออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับแอร์เคลื่อนที่ได้ครับ เขาจะมีด้วยกัน สองรูนะครับ แล้วแต่ถนัดข้างไหนครับ ฝั่งมุมซ้ายก็ได้ฝั่งมุมตรงก็ได้ธรรมชาติคนจะนอนหันหัวแบบนี้ เราก็เลยเอาแอร์พุ่งเข้าหาตัวนะครับ ส่วนฝั่งที่ผมไม่ใช้ ผมจะ ใช้คลิปนะครับหนีบกันไม่ให้แอร์ออกครับฝั่งนี้ รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับผม ผมจะเอาแอร์ เคลื่อนที่ขนาดใหญ่ยัดเข้าไปในนี้หรือ แอร์ จิ๋ว ยัดเข้าไปในรูนี้ครับแต่ว่าต้องหันข้างนะครับตัวนี้ผม ผมหันหน้าให้ดูก่อนนี่ครับ มาดูกันครับว่า แอร์เคลื่อนที่ แปดพัน บี ที ยู กินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ วัตต์ กับแอร์จิ๋ว สองพันสองร้อย บี ที ยู กินไฟอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ วัตต์ประมาณ สามต่อหนึ่งครับ ถ้าเรื่องกินไฟเราก็ต้องมาดูกันว่า อันไหนที่เหมาะกับเราครับเราควรที่จะเอาแบบไหนว่ามันเย็นจริงไหม มาดูขนาดสเปคของมุ้งนะครับ มุ้งตัวนี้ ความกว้างนะครับกว้างมาเนี่ยมานี่ หนึ่งเมตรยี่สิบ ไปดูกันครับหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณไหน เสื่อหนึ่งผืนนะครับนี่ครับเสื่อปิกนิกที่เราไปนี่คือพอดีเป๊ะเลยครับ เสื่อสามพับครับ กว้างเมตรยี่สิบ สูงเหรอครับ สูงเมตรสี่สิบครับ สูงหนึ่งเมตรสี่สิบ ยาว ยาวสองเมตรครับเพราะว่าคนส่วนมาก คนไทย ไม่ค่อยมีใครสูงสองเมตรนะครับ ธรรมชาติก็คือสูงเมตรแปดสิบนี่ก็ถือว่าสูงแล้วครับ เพราะว่านอนสบายเหยียดขาครับ มีมุ้งเข้า มีประตูเข้าสองทางครับ เข้าได้ทางข้างซ้ายและข้างขวา ส่วนนี้ก็จะเป็นรู ระบายอากาศครับ ไปดูอีกทางเข้าอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ถนัดข้างไหนเข้าทางนั้นครับ เวลาเรานอนสองคนใช่ไหมครับ ปวดฉี่ตอนกลางคืนไม่ต้องข้ามกันครับไม่ต้องข้ามกันคือสามารถ ออกฝั่งซ้ายได้ ออกฝั่งขวาได้นี่ครับ ธรรมชาตินอนสามคนไม่ได้ครับพ่อแม่ลูกนะครับ แต่ถ้าจะให้นอนสบายนอนสองคน ถ้าสามคนก็จะเบียดหน่อยนะครับถ้าเป็นคนโตครับ แต่ถ้าไม่เป็นครอบครัวเดียวกันไม่เป็นไรครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น พลาสติกใสนะครับที่แปะไว้สำหรับให้เรามองเห็น ด้านนอก มองไปข้างในเห็นมองออกมา ข้างนอกก็เห็นถ้าเผื่อเวลาเรานอนกลางคืนแล้วไม่อยากให้ใครเห็นก็ เอาผ้านะครับผ้าเช็ดตัวนะครับมาหนีบแล้วก็บังทึบไว้ครับแต่ว่าต้อง ต้องติดตีนตุ๊กแกนะครับเพื่อไม่ให้แอร์ออกครับนี่ครับ แปะตีนตุ๊กแกให้หมดนะครับ เรามาทดสอบ เอาแอร์ใหญ่ก่อนครับยังไง แอร์ขนาดใหญ่นี่ยังไงก็ต้องเย็นครับเพราะว่าเนื่องจาก บี ที ยู มันเยอะครับแต่นี่เป็นห่วงเรื่องแอร์จิ๋วนี่ เพราะว่า หนึ่งเรื่องความประหยัดต้องยกให้เขาครับแต่ว่าเรื่อง ความเย็นฉ่ำเนี่ยอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมว่าแต่ว่าเราไปดูกันว่า แต่ละแอร์แต่ละตัวจะทำอุณหภูมิได้เท่าไหร่ครับผม ไปดูกันครับ เบื้องต้นขออนุญาต ติดตีนตุ๊กแกให้เรียบร้อยก่อนครับ เพื่อไม่ให้ ความเย็นออกจากมุ้งครับ แปะให้สนิท ตอนแรกขอขออนุญาตใช้แอร์ใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวเรายกแอร์ จิ๋วออกก่อนครับ ตอนนี้เรามาพูด หลักการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ก่อนนะครับแอร์เคลื่อนที่ จะเป็นระบบ คอยล์ร้อนและคอยล์เย็นอยู่ในเครื่องเดียวกันครับ คอยล์เย็นอยู่ด้านบนนะครับผม อันนี้เป็นที่เป่าลม คอยล์ร้อนอยู่ข้างล่างก็คือแบ่งครึ่ง ฝั่งบนเป็นคอยล์เย็น ฝั่งล่างเป็นคอยล์ร้อนแต่ถ้าเป็นแอร์บ้านเนี่ยคือ คอยล์ร้อนเนี่ยจะอยู่ข้างนอกบ้านนะครับอันนี้จะไปแขวนอยู่ที่ผนัง คอยล์เย็นจะทำหน้าที่ ดูดอากาศหมุนเวียนแล้วก็ไปผ่านน้ำยานะครับแล้วก็มาเป่าเป็นแอร์ความเย็นออกมานะครับ ดูดอากาศ แล้วก็ไปผ่านน้ำยาแอร์แล้วก็ปล่อยเป็นความเย็นออกมานะครับ คอยล์ร้อนจะทำหน้าที่ ดูดอากาศนะครับ ดูดอากาศเพื่อไประบายความร้อน ในแผงคอยล์ร้อน แล้วก็ไปปล่อยเป็นไอร้อนออกมานะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้จะมีความร้อนแล้วก็ดูดอากาศเย็น เข้าไปในระบาย แผงแผงคอยล์ร้อนแล้วก็ปล่อยลมลมร้อนออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่นี้ดีตรงที่ว่า อยู่ข้างนอกครับ อยู่ข้างนอกบ้านจะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่าเย็นมากครับถ้าเป็น แอร์เคลื่อนที่ที่ใช้แอร์มุ้งนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า คอยล์ร้อนคอยล์เย็นอิสระมันไม่ได้ไปอยู่ในมุ้งนะถ้าอยู่ในมุ้งเมื่อไหร่ปุ๊บโดน ดูดอากาศ อากาศจะไม่ฉ่ำนะครับอากาศข้างในจะไม่เย็น นะครับเราไปทดสอบกันเลยครับผม ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ เนื่องจากท้องฟ้าครึ้มแต่ฝนไม่ตกครับคล้ายจะตกสามสิบองศาครับ ตอนนี้สามสิบองศา เราไปทดสอบกันครับผม ส่วนแอร์เคลื่อนที่นะครับแต่ตัวนี้มันมันจะทำเป็นต่ำไปนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าเขาทำมาแบบ free size นะครับ สามารถใช้ก็ได้กับแอร์ทุกรุ่นแต่ว่าเนื่องจากแอร์แต่ละรุ่นมีความสูงความต่ำต่างกันครับ เราก็ ยกตัวนี้ครับ มาสวมหัวเลยครับ สวมประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้างนอกนี่ก็จะเป็นดูดอากาศได้อิสระครับ แผงลมร้อนก็ไม่ต้องต่อครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกเต็นท์อยู่แล้วครับไม่เป็นไร ส่วนข้างในไปดูกันครับผม ข้างในนะครับเราลูดเต็นท์ออกมาแล้ว ก็จะมาเจอ แบบนี้เลยครับ นี่เลย ก็จะมาโผล่เฉพาะไอ้ตัวนี้ครับ ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ผม ความจริงผมอาจจะเอา สายไฟเข้าทางนี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายไฟเข้าทางนี้ครับเพราะว่าดูตรงนี้เราเหมือน เหมือนเกะกะครับ เราจะเอาสายไฟเข้าทางนี้ อันนี้ก็คือ จะพุ่งจะจะพอพุ่งเข้ามาเฉพาะหน้ากากมันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนสายไฟเข้ามาทางนี้ครับผม นี่ผมก็ได้ เปลี่ยน ท่อนะครับไม่ใช่นะครับเปลี่ยนทางเข้าสายไฟเข้าอีกช่องหนึ่งครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีสองช่อง อยู่ในระดับความสูงเดียวกันนะครับตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาทำสองช่อง บางคนอาจจะกลัวแอร์โดนปุ๊บก็อาจจะมาตรงปลายเท้านะครับ บางคนชอบแอร์พุ่งเข้าใส่ ก็อาจจะมา เข้าในมุมนี้ครับ ตอนนี้ผมได้ปู ที่นอนไว้แล้วครับคืนนี้ผมจะมาทดสอบ นอนในนี้เลยครับผมนอนหน้าบ้านเลยครับ ถ้าเผื่อเราใช้แอร์จิ๋วนั้นน่าจะประหยัดเรามาดูกันว่า เก่งเล็ก แอร์จิ๋ว กับเก่งใหญ่แอร์เคลื่อนที่นี้ เก่งเล็กจะ สู้ได้ไหมครับผม มวยคนละชั้นนะครับแต่ว่าเรามาดูว่า อาจจะ ชนะเรื่องความประหยัดครับ แต่ความเย็นอาจจะดูกันครับเนื่องจากว่าห้องมีขนาด ปริมาตร ดูครับว่า กว้างเมตรยี่สิบยาวสองเมตร สูงเมตรสี่สิบครับไปดูไปคูณปริมาตรดูครับว่าจะ กี่ลูกบาศก์เมตรครับผม เพราะว่า แอร์จิ๋วอาจจะ ปริมาตรถ้าเป็นห้องใหญ่ก็อาจจะเย็นสู้ไม่ได้นะครับผมมาทดสอบกันนะครับผม กดเลยครับ ปุ๊บ แอร์รุ่นนี้ก็คือ เย็นต่ำสุดอยู่ที่ เดี๋ยวก็ปิดก่อนครับ ผมให้ดูอุณหภูมิข้างในก่อนก่อนครับ ยังสามสิบองศานะครับผมตอนนี้สามสิบองศาครับ ข้างในกับข้างนอกอุณหภูมิเท่ากันนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้อยู่ช่วงเย็นอยู่ครับ อุณหภูมิเท่ากัน ไปเปิดแอร์ครับสามสิบองศาครับตอนนี้ ทดสอบเปิดแอร์ นี่ครับ เรามาทำความรู้จักกับแอร์นะครับมันจะบอกความเย็นเป็น องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เย็นสุดอยู่ที่ หกสิบเอ็ดองศาฟาเรนไฮต์อาจจะเทียบเท่าประมาณ สิบห้าองศาเซลเซียสครับ สูงสุดดูที่ครับสูงสุดเท่าไหร่ เพราะบางทีอย่าลืมนะครับว่ามันอากาศหนาวมากเราก็ต้องปรับให้มันสูง แปดสิบหก องศาฟาเรนไฮต์ครับอาจจะประมาณที่ สามสิบ องศาครับหรือสามสิบห้านะครับ ตอนนี้เรากดลงมาต่ำสุดดีกว่าครับ เราจะทิ้งไว้สักพักว่า ห้านาทีแรก อุณหภูมิจะเย็นเท่าไหร่ตอนนี้ผมใช้ พัดลมระดับโลสุดนะครับ ขึ้นไปสูงสุดครับ ตอนนี้พัดลมสูงสุด นี่ครับ แอร์ทำงานแล้วครับผมสักพักหนึ่งเราจะมาดูอุณหภูมิข้างในนี้ จะเริ่มเย็นไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ช่องระบายอากาศนะครับ เผื่อบางทีอย่าลืมแล้วว่าครับว่า บางครั้งนอนเพลินไปนะครับ อากาศหายใจไม่มี มันก็เลยนี่ครับลมดันเข้ามาพองเขาถึงได้มีช่องระบายอากาศครับ จากเมื่อกี้นี่เต็นท์แฟบๆนะครับตอนนี้ เต็นท์ตึงไปหมดแล้วครับ พองเนื่องจากว่าลมดันครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงมีช่อง เป็นช่องระบายอากาศครับ ครับตอนนี้ผมเปิดแอร์มาได้อยู่ที่ ห้าถึงสิบนาทีนะครับมาดู เปิดเปิดแฟลชก่อนนะครับจะได้ให้เห็นไฟ เปิดไปได้ห้าถึงสิบนาทีนะครับ อุณหภูมิลดไป ตอนนี้ยี่สิบห้าองศาครับ นี่ครับยี่สิบห้าองศาเกิดยี่สิบห้าองศา ผมว่าแอร์เนี้ยแอร์ใหญ่ยังไงก็ต้องหนาวครับหนาวแน่นอนคืนนี้ ถ้าเปิดระดับนี้ความเย็นต้องลดลงประมาณยี่สิบ สิบเก้าถึงยี่สิบนะครับเพราะว่าอุณหภูมิเราตั้งไว้อยู่ที่ สิบห้าองศาเซลเซียสครับแต่ตอนนี้เพิ่งได้ ยี่สิบห้าองศานะครับถ้าเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิเราตั้งไว้ ได้ใกล้เคียงกับ ที่เครื่องตั้งแล้วก็อุณหภูมิข้างในเท่าเทียมกันเมื่อไหร่ปุ๊บ คอมก็จะตัดนะครับ มันก็จะเป็นการประหยัดไฟในในระหว่างที่คอมตัดก็คือ ไฟก็จะกินวัตต์น้อยลงนะครับจากกินที่ หนึ่งพันสามสิบ วัตต์ช่วง ช่วงคอมตัดช่วงหยุดทำงานนี้อาจจะเหลืออยู่ที่ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย วัตต์ เก้าร้อย วัตต์ประมาณนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ คิดว่าก็กำลังกินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามสิบ วัตต์อยู่ครับเนื่องจากความเย็นยังไม่เข้าถึง แต่ความเย็นต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเท่าที่ดู ผมว่า ยังไง แอร์เคลื่อนที่ขนาด แปดพัน บี ที ยู ก็เย็นนะครับขนาดอยู่ข้างในนี่ หนาวจับใจแล้วครับ ดีไม่ดีว่าคืนนี้ผมจะใช้แอร์เคลื่อนที่ตัวใหญ่นอนหรือตัวเล็กนอนก็ค่อยดูนะครับ แต่ตอนนี้ ผมขอเข้าไป เปลี่ยนเป็นแอร์จิ๋วครับผมไปกันครับใช้แอร์จิ๋วครับ ครับตอนนี้เราก็ ย้ายเอาแอร์เคลื่อนที่ขนาด แปดพัน บี ที ยู ออกครับ ยังไงก็เย็นครับถ้าเป็น ขนาดนี้ครับ ถ้าเผื่อเราใช้แอร์จิ๋วนะครับเราก็ต้อง ใช้โต๊ะญี่ปุ่นนะครับเนื่องจากว่า แอร์จิ๋วมีขนาดเตี้ยนะครับตัวเล็ก ขนาดเท่ากับไมโครเวฟครับ ตอนนี้เราก็มา รู้วิธีการทำงานของ แอร์จิ๋วนะครับตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับขนาดเท่ากับ ไมโครเวฟครับ ขนาด บี ที ยู สองพันสองร้อย วัตต์ กินไฟอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ วัตต์ครับประมาณนี้ครับ หลักการทำงานก็คือ แบ่งครึ่งเช่นกันครับ ครึ่งฝั่งหน้านี่คือเป็น เป่าลมเย็นออกเข้าไปในเต็นท์ครับ ครึ่งฝั่งหลังก็คือ เป่าลมร้อนออก หลักการเดียวกันก็คือ ข้างหน้าคอยเย็นข้างหลังคอยร้อนนะครับ คอยเย็นก็จะทำหน้าที่คือ นี่ครับช่องดูดอากาศนะครับ เห็นไหมครับ ที่ดูดอากาศดูดอากาศ ดูดอากาศจากข้างหน้า ไปผ่านน้ำยาแอร์ เป่าความเย็นเข้าเต็นท์ดูดอากาศ ไปผ่านน้ำยาแอร์ เป่าลมเย็นเข้าเต็นท์นะครับ ข้างหลัง เป็นคอยร้อนครับนี่ครับ ดูดอากาศ เอา อากาศจากข้างนอกไประบายคอยร้อนนะครับ แล้วก็เป่าลมร้อนออกไปข้างนอกครับ นี่ครับ ดูดอากาศ ไประบายคอยร้อน แล้วก็เป็นความร้อนออกจากข้างนอกแค่นี้ครับผม ส่วนที่นี้ผมก็จะเอา ข้างหน้านี้สวมเข้าไปข้างในครับ ปลั๊กไฟดันอยู่ฝั่งนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ สวมแบบนี้นะครับผม ตอนนี้เราได้ สวมฝั่ง เป่าลมเย็นเข้าไปในเต็นท์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะให้ ข้างในเต็นท์นี้มีความร้อนก่อนครับเนื่องจากว่า สักพักนี้ เปิด แอร์เคลื่อนที่ใหญ่ไปก่อนเนื่องจากก็ยังมีความเย็นสะสมอยู่ นะครับจะทิ้งไว้สักพักครับค่อยมาเปิด นี่ครับไปดูขั้นตอนข้างในก่อน ประมาณนี้นะครับผม นี่ข้างใน เราไปเสียบปลั๊กไฟแล้วครับ มาที่ แอร์ เคลื่อนที่แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เป็นท่อ ท่อปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้อธิบายไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูท่อปล่อยน้ำทิ้งของ แอร์จิ๋วครับ จิ๋วสมชื่อจริงๆครับนี่ ดูกันนิดเดียวนะครับเท่าเท่าสายน้ำเกลือนะครับเราก็ใส่เข้าไป ที่แถมมากับมันคือเล็กไปหน่อยครับ คือ ท่อน้ำทิ้งแอร์จิ๋วนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ครับ ปล่อยไปเลยครับ หรือไม่ก็หากระแป๋ง หากระแป๋งมาทิ้งแล้วก็ปล่อยให้มัน ถ้าไม่อยากให้มันไหลเข้า เลอะนะครับ คราวนี้เราจะไปทดสอบ การเปิด แอร์จิ๋วข้างในกันครับว่า จะเย็นตามนั้นนะครับตอนนี้ อุณหภูมิ ข้างนอก ยี่สิบเก้าองศาครับยี่สิบเก้าองศา แอร์ ให้แอร์ตัวนั้นเป็น ต่อไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่ามีความเย็นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไปเปิดไว้แล้วแต่ว่าผมทิ้งไว้ตอนนี้ประมาณสัก ห้านาทีแล้วครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างให้ความร้อนเข้าไปมั่ง เพื่อไม่ให้ เป็นการเอาเปรียบมากเกินไปครับก็ถือว่าข้างในก็ยังร้อนอยู่นะครับ เรามาดูกันครับทีนี้ หลักการทำงาน นี่ครับ ดูอยู่ชัดๆก่อนครับ ประมาณยี่สิบเก้าองศานะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เราก็มาดู ฟังก์ชันการทำงานของแอร์ขนาดจิ๋วกันครับ ว่า ท่อ ลมเย็นมันมีอยู่แค่นี้ครับจิ๋วตามชื่อครับนี่ฝ่ามือผมยังว่า คือผมยังมากจะมากกว่านะครับนี่ครับ คืบ อันนี้ก็คือเป็นปุ่ม เปิดนะครับความจริงไอ้รุ่นนี้มีรีโมทนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะครับผมใช้มือกดเอาครับตอนกลางคืนก็คือ ปุ่มลดอุณหภูมิ ปุ่มตั้งเวลานะครับ ปุ่มเปิดไฟนะครับ อันนี้เวลา เป็นปุ่มน่าจะเป็นปุ่มความชื้นนะครับก็บอกว่าประเทศไทยมันมีปุ่มความชื้นเราจะดู ตอนนี้เปิดกันครับ เครื่องทำงานแล้วครับ เบื้องต้นตอนเปิดครั้งแรก แอร์จะมาตั้งไว้ที่ห้าองศานะครับ ไปดูที่ว่า นี่ครับมันจะเป็นห้าองศา มันตั้งได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ ตั้งได้สูงสุด ตั้งได้สูงสุดอยู่ที่สามสิบห้าองศานะครับต่ำสุดห้าองศา สูงสุดสามสิบห้าองศานะครับตอนนี้ คอมทำงานแล้วครับความเย็นพุ่งออกมาแล้วครับแป๊บเดียวครับ ทีนี้มาดูการตั้งเวลา ตั้งเวลาปิดเปิดนะครับสองชั่วโมงสามชั่วโมงไปกี่ชั่วโมงครับ ตั้งเวลาได้สิบสองชั่วโมงครับ กดอีกทีก็คือเป็นศูนย์ เวลาตอนค่ำกลางคืนนะครับบางทีเรา ตอนกลางคืน ตัวเลขประมาณสิบนาทีเนี่ยตัวนี้จะหายไปนะครับ จะเหลือแต่จะจะเหลือเฉพาะไฟตัวนี้ครับ ไฟบวก เพิ่มอุณหภูมิบวกลบเนี่ยครับแต่ทีนี้เรา เวลาเรามองไม่เห็นกลางคืนนะครับปุ๊บเราก็มากดนี้ปุ๊บนี่ ไฟนี้ก็จะติดสว่างทั้งเต็นท์เนี่ยนะครับมันก็ไม่ถึงกับสว่างมากครับแต่ก็สลัวสลัวทำให้เรามองเห็นครับ อันนี้สว่างระดับสองครับนี่ กดอีกทีคือปิดนะครับทีนี้เราตั้งอุณหภูมิต่ำสุดไว้ครับ เรามาดูกันว่า แอร์จิ๋ว จะทำความเย็นได้ขนาดไหนครับ วันนี้ผมต้องการรู้เฉพาะแอร์จิ๋วแค่นั้นครับคือ แอร์เคลื่อนที่เนี่ยผม ผมใช้มาหลายงานแล้วครับเย็นจริงครับ ไม่ต้องพูดถึงครับว่าเนื่องจากว่ายังไงยังไงก็เย็นเพราะเนื่องจาก บี ที ยู ใหญ่กว่านะครับ กินไฟมากกว่าแต่ก็ อันนี้จะได้เปรียบตรงที่ กินไฟน้อยกว่า แต่ความเย็น อาจจะสู้ไม่ได้ครับ แต่ก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับ เวลาเราไปนอนบ้านญาติหรือ ไปป่าไปเขาไปไร่ไปนานะครับก็เอา เต็นท์ขนาดนี้นะครับ จะสังเกตว่า ถ้าผมเอาแอร์ แอร์เคลื่อนที่นะครับเป่าเข้ามานี่อันนี้จะพองดันดันเยอะนะครับอันนี้ลม ลมมีระดับเดียวครับ ไม่มีระดับ สองสามนะครับลมมีระดับเดียวมันก็จะกลายเป็น ค่อยสะสมความเย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันจะไม่ปิดปัดนะครับ แต่ถ้าเป็น สี่ทุ่มห้าทุ่มไปแล้วผมว่านอนสบายนะครับไม่ถึงกับหนาวจนต้องห่มผ้านะครับ อาจจะตีสองตีสามอาจจะห่มผ้าสบายๆนะครับ เรามาลุ้นกันครับว่าอุณหภูมิไปเท่าไหร่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ยี่สิบเก้าอยู่ครับ เนื่องจากว่า ใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ย มันจะทำความเย็นให้เราขนาดไหนครับ เรามาลุ้นกันไปยาวๆกันครับ ครับตอนนี้ผมก็เปิดมาได้ ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีเช่นกันครับ แอร์เคลื่อนที่เนี่ยจะ ไม่เย็นปุ๊ดป๊าดเหมือนกับแอร์ตัวใหญ่นะครับแต่ก็ค่อยๆเย็นไปเรื่อยๆครับ ผมว่าเย็นนะครับไม่ ดีตรงที่มันประหยัดไฟครับ มาดูอุณหภูมิกันว่ามันเก่งเล็กเก่งใหญ่ทุกคนได้ไหมครับ ยี่สิบเจ็ดองศาครับผม แต่ถ้าเป็นแอร์ตัวใหญ่นั้น เปิดแป๊บเดียวยี่สิบห้าองศาครับแต่อันนี้ ยี่สิบเจ็ดครับตอนนี้ยังต่างกันอยู่ที่ สององศาครับ แต่ถ้าแอร์ตัวใหญ่ถ้าเปิดป่านนี้ไปแล้วผมว่าน่าจะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสององศาครับ ตอนนี้เปิดมาได้ สักพักหนึ่ง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดองศาครับนี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเย็น เย็นในระดับหนึ่งครับถ้านี่ถ้าเรามานอนแบบตรงๆแบบเป่าเนี่ย ช่วยได้เยอะครับผมสำหรับคนที่ไป ผมจะเหมาะสำหรับคนที่ ไปขายของตามตลาดนัดนะครับนึกถึงนะครับว่าเขา จะยกแอร์ใหญ่ๆไปยากครับ แต่ถ้าเป็นมุ้งแอร์เนี่ยมันเหมาะก็คือเป็นรู ทำรูไว้โดยเฉพาะเพื่อที่จะ เวลานี้จริงๆมันกันน้ำกันฝนได้นะครับอันนี้มันเป็นมันเป็นผ้าใบกันน้ำครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ทน ทนลมนะครับมันอาจจะมีหักครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้อง ถ้าจะให้ดีอีกทีหนึ่งคือกาง flysheet กันฝนไว้อีก อีกพื้นหนึ่งคงจะเหมาะครับถ้าเราจะใช้แอร์ขนาดเล็กๆนี้นะครับ ถือว่า แอร์จิ๋วผ่านนะครับผมว่า สบายรู้สึกเย็นสบายครับยี่สิบเจ็ดองศาครับตอนนี้ แน่นอนครับ เดี๋ยวคืนนี้จะนอนในนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ผมเตรียมผ้าห่มนี่ ถือว่า กำลังดีครับผมนี่ นอนห่มผ้าสบายครับทั้งที่เป็น หน้าร้อนนะครับแต่หน้าร้อนหน้าฝนก็คือว่าอบอ้าวข้างนอกครับ ข้างนอกประมาณสามสิบครับ ข้างในยี่สิบเจ็ดก็โอโอเคครับผม จิ๋วแต่แจ๋วครับ ก็เลือกเอาครับ หนึ่งแอร์จิ๋ว กินไฟน้อยกว่า เปิดในระยะยาว หนึ่งเดือน ก็อาจจะกินไฟน้อยกว่านะครับ ส่วน แอร์ตัวนั้น แปดพัน บี ที ยู หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ก็ อาจจะกินไฟอยู่ที่เดือนประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทครับแต่อันนี้ สามเท่าตัวเนี่ยก็อาจจะกินประมาณไฟอยู่ที่ สามร้อย บาทเห็นนะครับต่างกันนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อย บาทอันนั้นคือเกือบพันอันนี้ สามร้อยถึงสี่ร้อยเกือบห้าร้อย เลือกเอาครับ อันนั้นเย็นเร็ว เย็นจับใจแต่อันนี้ หนึ่ง ถูกเงิน ราคาถูกประหยัดไฟครับผม จิ๋วแต่แจ๋วครับผมเลือกเอาตามความเหมาะสมครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากครับ